ศึก NKL Boxing มุ่งบัลลังก์โลก ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา ห้าโมงเย็น การชิงแชมป์ ABF รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท หมัดทะลวงไส้ พงษพล ปัญญาคำ อัดกับกวงเฮงหยวน นักชกกำปั้นหนักจากแดนมังกร และการอุ่นเครื่องไต่บัลลังก์โลกของนวพล นครหลวงโปรโมชั่น พบวิชัยคำสอน อดีตแชมป์เหรียญทองกีฬาแห่งชาติ ร่วมด้วยร็อกแมนชายน้อยวรวุฒิเปิดศึกกับเผิงชู นักชกอันตรายจากจีน และมวยไทยสามยกสุดมัน จิหล่อนอประมวลศักดิ์ปะทะอาเมดจอมดีเดือดจากโมร็อกโก ช่อง แปด ถ่ายทอดสดเวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป จากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับประกันความมันโดย นครหลวงโปรโมชั่น และ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ